พร้อมค่ะ
ค่ะนะคะ ตอนนี้นะคะเนื่องจากเรานี่นะคะ กินแบบของหนักไปแล้วใช่ไหมคะพี่อ้วน ค่ะ เนื่องจากพูดไม่ออกเท่าไหร่เพราะมันอืดมากนะคะทีนี้เราจะมาทำการย่อยโดยการกินผลไม้ค่ะ เอาอะไรคะเพื่อน
อันนี้อะไรอะคะ
อ๋อทุเรียนมั้งคะ
ทุเรียนค่ะ
สับปะรดสิคะ
<laughs> คนข้างหลังทำอะไรเหรอคะ
ยืนอืดค่ะ
ดูพุงหน่อยไหมคะ Oh my god Twin baby เลยทีเดียว
จะเอา เอาที่มันฉ่ำๆอ่ะ
มันส่ง
ถ้ามึงไม่กินกูจะสีให้เลยนะ
เดี๋ยวส่งมา
อันเล็กเหรอ
นี่จะหยิบอันใหญ่สุดเลยนะ
นี่เลยคะ
ซาลาเปาจะอร่อยไหมอ่ะ
ไม่รู้ เนี่ยนะ
เดี๋ยวน้ำเดี๋ยว
แตงโมไม่สด
มันยังคงเต้นค่ะ
เฮ้ยมันมีไม่เอาเผื่อด้วย
โอ้โห เต้นอีกสิคะ
แค่ไหนอ่ะ เดี๋ยว สงสารนะคะ เลยไม่อยากทำแรง พอยัง
ไปละ
พอแล้วแหละ สับปะรดต้องเยอะๆหน่อยอ่ะเพราะมันจะช่วยย่อย
นี่แกทำรายการอาหารกันอยู่เรื่องไงเนี่ยฮะ พูดอะไรก็พูด
มีอะไรก็ใส่ใส่มันเข้าไปนี่แหละ
กินไม่ได้ก็
โยนทิ้ง
หมดกระดุมแล้วเนี่ย
ไหนขอดูกระดุมหน่อยค่ะ อ้อพุงค่ะ จะอ้วกค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วบ๊ายบายหน่อยค่ะ
เดินกันตั้งนาน